เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการเคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับนักเตะที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันอย่างหนักกับทีมของเราตลอดช่วงซัมเมอร์นี้แต่กำลังจะไปลงเอยกับสโมสรอื่นแทน นั่นก็คือในรายของทางเบนจาแมงปาวาปากกาหลังดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกร่วมกับทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์อย่างมาก เขาสามารถลงเล่นได้ทั้งในตำแหน่งปากหลังตัวกลางและแบ็คขวาทำให้เป็นอีกตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับทีมของเยอร์เกนคล็อปในสถานการณ์ณปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเขาอยากจะขยับตำแหน่งของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมให้ขยับขึ้นมายืนในแผงมิดฟิลด์แบบเต็มตัวสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ ทว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวหลุดออกมาก่อนแล้วว่าเจ้าตัวสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขกับทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานได้แล้วซึ่งผมเองก็เคยนำเรื่องนี้มารายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปตั้งแต่เนิ่นๆตอนสัปดาห์ก่อน ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาตอกย้ำในประเด็นนี้อีกครั้งแล้วว่ามันเป็นจริงตามนั้นเมื่อทางบาเยิร์นได้ตกลงขายเขาให้กับทางอินเตอร์ เข้าใจ ตอนนี้อินเตอร์และบาเยิร์นสามารถบรรลุข้อตกลงในหลักการสำหรับการเซ็นสัญญากับเบนจาแมงปาวาได้แล้วนะโรมาโนโพสต์ลงใน X ส่วนตัวของเขา ดีลนี้จะมีมูลค่าที่ สามสิบ ล้านยูโรรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก สอง หรือ สาม ล้านยูโรในแพ็กเกจดังกล่าว โดยพวกเขาสามารถบรรลุข้อตกลงทั้งกับสโมสรและตัวของนักเตะเองได้แล้ว จุดที่ยังคงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการย้ายทีมของเขาก็คือบาเยิร์นจำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนของทางปาวาให้ได้เสียก่อนถึงจะอนุมัติการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นของเขาออกมา ไหนๆก็เคลียร์เรื่องนักเตะที่เคยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราในช่วงซัมเมอร์นี้กันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางกาบี้เบกามิดฟิลด์จอมถล่มประตูของเซลตาบิโกหลังจากเขาเองก็เคยมีข่าวอย่างหนักกับทีมของเราในช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามในตอนนี้เจ้าตัวกำลังจะไปลงเอยกับทางอาซูรานาโปลีในศึกเกาโชเซเรียอาของอิตาลีแต่นั่นไม่ใช่เพราะว่าตัวของนักเตะได้ตอบปฏิเสธการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเราแต่อย่างใด หากแต่มันเป็นทางลิเวอร์พูลของเราเองต่างหากที่เปลี่ยนใจในดีลนี้และเลือกไปหานักเตะอื่นที่มีความสามารถในแบบที่แตกต่างออกไปเพื่อเข้ามาเติมเต็มแผงมิดฟิลด์ของทีมเราแทน เรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ได้ออกมาเคลียร์ชัดในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกันระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางคอตออฟไซด์หนึ่งในสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ ในตอนนี้กาบี้เบกามิดฟิลด์ของเซลตาบีโกกำลังใกล้จะย้ายไปอยู่กับทางนาโปลีแล้วแม้ว่าเขาจะเคยตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกตอนช่วงซัมเมอร์นี้นะโรมาโน่กล่าว ลิเวอร์พูลตัดสินใจเบนเป้าไปหามิดฟิลด์ที่มีลักษณะอื่นซึ่งแตกต่างจากเขาแทนส่วนทางเชลซีเองก็ทำเช่นเดียวกันด้วยการหันไปเซ็นสัญญากับทางโรเมโอราเวียเข้ามา ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ skill การเล่นทั้งสองสโมสรต่างก็ประเมินฝีเท้าของเบกาว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อปแต่ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาเนื่องด้วยวิสัยทัศน์ที่มีความแตกต่างกัน แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เป็นอีกสโมสรที่พิจารณานักเตะรายนี้อยู่ด้วยหลังมหากาพย์ของเดคลันไรซ์แต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจไปทุ่มเงินกับนักเตะในรูปแบบอื่นแทนเหมือนกัน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้พ่อเมธจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งดีลที่ใครหลายคนน่าจะรู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่งหลังนี่คือนักเตะคนหนึ่งที่ลิเวอร์พูลได้แต่จดจดจ้องจ้องมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือทางเชเรมี่โดคูปีกตัวเทพของแรนส์ที่เราอยากจะได้ตัวมาเสริมความแข็งแกร่งตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังลงเล่นกับอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางอันเดอร์เลชด้วยซ้ำไป ตัวของโดคูเคยเดินทางมาที่สโมสรของเราณช่วงเวลานั้นแต่คุณพ่อของเขาก็ปฏิเสธการย้ายทีมของลูกชายเพราะมองว่าการบ่มเพาะฝีเท้ากับทางอันเดอร์เลชต่อไปน่าจะตอบโจทย์พัฒนาการของโดคูในตอนนั้นได้ดีที่สุด ก่อนที่สุดท้ายเขาจะไปลงเอยกับแลนส์ในปี สองพันยี่สิบ และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนถูกมองว่านี่แหละคือตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมของทางซาดิโอมาเน่ แม้กระนั้นล่าสุดตามการรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ระบุว่ามันเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เข้าวินในการแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะเรียบร้อยลงเรียนเรือไป เมื่อพวกเขายอมทุ่มเงินระดับ หกสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะและโดคูจะกลายมาเป็นคู่แข่งของทีมเราแทนสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ เชเรมี่โดคูย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ Here we go โรมาโน่โพสต์พร้อมด้วยการใช้ข้อความอันเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขาที่ยืนยันว่าดีลนี้ได้จบสิ้นลงแล้ว ข้อตกลงทางวาจาบรรลุกันได้แล้ว หลังจากมันมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ อย่างที่ผมได้รายงานข่าวออกไปเมื่อเช้านี้ ด้วยดีลที่มีมูลค่าในแพ็กเกจรวม หกสิบ ล้านยูโร หรือ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ การตรวจร่างกายได้ถูกกำหนดเอาไว้เป็นในช่วงสัปดาห์นี้ ข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวก็ตกลงกันได้แล้วในสัญญาระยะยาว เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยไปอย่าง Exclusive ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม คอนเฟิร์ม ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเบรกเรื่องซื้อซื้อขายขายด้วยประเด็นสำคัญเกี่ยวกับทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรากันบ้าง เมื่อเขาได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับ ระหว่างเกมการคว้าชัยชนะเหนือทางบอร์นมัธ สามประตูต่อหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และก็เป็นการประเดิมสนามที่แอนฟิลด์เป็นหนแรกของเจ้าตัวอีกด้วย ทว่าเขาก็อยู่ในสนามได้เพียงราวหนึ่งชั่วโมงของเกม ก่อนจะมาโชคร้ายถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไป ในจังหวะที่เขาเข้าปะทะกับทางไรอันคริสตี้ผู้เล่นของทางบอร์นมัธ ซึ่งแม้ว่าภาพช้าจะแสดงให้เห็นว่ามันมีการสัมผัสกันจริง แต่ก็เบาบางมากๆ แต่แม้กระนั้นทางผู้ตัดสินกลับหาได้มองเช่นนั้นไม่ เมื่อเขาเลือกควักใบแดงออกจากกระเป๋าและแจกให้กับทางแม็กอาริสเตอร์ในทันที เล่นเอาแม้แต่ตัวของนักเตะเองก็ยังมึนงงเป็นไก่ตาแตก หลังเกมดังกล่าวตัวของเยอร์เกนคล็อปก็ได้ออกมาเปรยไปแล้วว่าเขาจะยื่นอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าว และการที่ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นโดยมีนักเตะเพียงแค่สิบคนในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของครึ่งเวลาหลัง ก็น่าจะเป็นการลงโทษที่เพียงพอต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ล่าสุดทีมของเราก็มาตามนัดเมื่อสื่อทุกสำนักของอังกฤษก็รายงานข่าวตรงกันหมดแล้วว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าวอย่างเป็นทางการต่อทางพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้พวกเขาหวังว่าจะสามารถยกเลิกโทษแบนสามนัดโดยอัตโนมัติของนักเตะที่จะทำให้แม็กอลิสเตอร์พลาดการลงสนามในการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แอสตันวิลล่า และวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายก็เชื่อว่ามันมีโอกาสสูงที่เราจะอุทธรณ์ใบแดงดังกล่าวได้สำเร็จ เพราะแม้แต่ทางอันโดนีอิราโอรากุนซือของทางบอร์นมัธเองก็ออกมายอมรับหลังเกมว่าจังหวะนี้ของทางแม็กอลิสเตอร์ไม่สมควรจะเป็นใบแดง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นข่าวใหญ่ที่ได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวที่ประเทศอังกฤษในช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง เมื่อทาง Talksport เป็นต้นทางที่รายงานข่าวออกมาก่อนที่สื่อต่างๆจะหยิบฉวยไปรายงานกันต่อว่าลิเวอร์พูลได้รื้อฟื้นแผนการไล่ล่าตัวคาลวิน ฟิลลิปมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ด้านอเล็กซ์ครูกูรูฟุตบอลคนดังก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มเรื่องดังกล่าวว่าทีมของเราหันมาจริงจังกับดีลนี้หลังจากพลาดเป้าหมายหลักอย่างทางมอยเซสไกเซโดและโรเมโอราเวียที่ต่างก็เลือกย้ายไปอยู่กับทางเชลซี คาลวิน ฟิลลิปเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลจับตาดูตั้งแต่ก่อนที่เขาจะย้ายจากลีดส์ไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนะและเราก็รู้ว่าลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในตลาดรอบนี้เมื่อพวกเขาพลาดเป้าหมายสำคัญไปครูกล่าว ฟิลิปเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วในพรีเมียร์ลีกจนทำให้เขาได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสนนราคา สี่สิบสอง ล้านปอนด์หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปแล้วในตอนนี้เราก็มีศึกยูโรรออยู่ในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลด้วย ผมคิดว่าตอนออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ฟิลลิปยังคงอยากจะอยู่เพื่อต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะ แต่เขาต้องกลายมาเป็นตัวสำรองให้กับบรรดานักเตะหนุ่มอีกหลายคนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและมันก็ไม่มีทางที่เขาจะผลักดันเข้าไปแย่งชิงตำแหน่งในทีมนั้นได้เลย แน่นอนว่าหากเขาอยากจะลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโรนี่จะเป็นการย้ายทีมที่ดีของเขามันเป็นอีกดีลที่ต้องจับตามองนับจากนี้ไปจนกระทั่งช่วงปิดตลาดซื้อขายนักเตะ ทั้งนี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนเองก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันว่านี่คือนักเตะที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวจริงแต่ทางฟิลิปเองยังคงอยากจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งในทีมต่อไปดังนั้นเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเกลี้ยกล่อมให้เขาเปลี่ยนใจได้ในช่วงเวลาที่เหลือหรือไม่อย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ